ถามว่าเราคุ้มทุนหรือว่าผมคุ้มทุนไปหรือยังนะครับ เริ่มขุดสิงหานะครับ สักประมาณกันยานะฮะก็คืนทุนแล้วนะครับ ประมาณวันที่ 13 กันยาก็คือคืนทุนแล้ว ยังไม่ถึง 1 เดือนก็สามารถคืนทุนได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BankAomCoin ครับ EP ที่ 10 แล้วนะครับ ที่เราอยู่ด้วยกันมาสำหรับ EP นี้นะครับ จะแตกต่างไปจาก EP อื่นๆ นั่นก็คือเราพาทุกท่านนะครับ มา outdoor ที่สวนข้าวโพดของเราครับ นี่ครับต้นกล้าข้าวโพดกำลังออกผลิดอกออกผลเลยนะครับกำลังเป็นต้นกล้าอ่อนๆ แล้วข้างหลังก็จะเป็นทุ่งหญ้าสวาน่าที่แสนอบอุ่น แล้วก็โอ้โหสดชื่นมากๆเลย และวันอากาศวันนี้ก็ดีมากด้วยครับ ในเรื่องของ EP ที่ 10 นี้นะครับ เราจะพูดกันถึงเรื่องของ crypto mining นะครับผมในเรื่องของ crypto เนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของ mining หรือว่าการขุดเนี่ยเราก็จะนึกถึงการขุด bitcoin นะครับที่ใช้ GPU CPU สูงๆ ลงทุนเยอะๆ เป็นหลายแสนหลายพัน หลายแสนหลายบาทนะครับผมก็ถ้าใครทุนน้อยเนี่ยก็อาจจะมองว่าโอ้โหจะไม่คุ้มเราหรือเปล่านะครับจะคุ้มทุนมากน้อยเท่าไหร่มันก็ต้องดูช่วงระยะเวลาจังหวะอะไรต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็อากาศผมดีแบบนี้มันจะดีกว่าไหมครับถ้าเราเอาอากาศ ที่บริสุทธิ์แบบนี้ไปขายได้โอ้แล้วก็ได้เงินมาเป็นคริปโตเคอเรนซีครับผมแล้วค่อยไปแลกเปลี่ยน Exchange กัน นี่ก็เป็นการขุดอย่างหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเค แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำอะไรแล้วผมขุดอะไรบ้างแน่มาดูกันเลยเต็ม นี่ฮะผมมีเครื่องตรวจจับอากาศนะครับ ตรวจวัดอากาศเครื่องนี้นะครับแค่เครื่องนี้แล้วก็เวลาผมไปในป่าหรือว่าไปทุกที่เนี่ยผมก็จะพกมันไปด้วยนะครับ มันก็จะตรวจจับอากาศครับที่มีอยู่รอบๆ PM 2.5 PM 1 PM 10 นะครับ แล้วก็สารระเหยจาก เคมีภัณฑ์ต่างๆเนาะมันก็สามารถจับวัดได้ พอวัดได้ปุ๊บนะครับ AtmoTube ก็จะส่งข้อมูลนะครับให้กับ แอปพลิเคชัน PlanetWatch แบบนี้นะครับผมเราก็ต้องซื้อ license อีกนะฮะเราต้องซื้อ license ของ PlanetWatch ที่นี่นะครับแล้วก็มาล็อกอินนะครับในอีเมลของเราที่อยู่ในเครื่องนี้ ผมจะสละเครื่องเป็นเครื่อง Android นะครับผมเพราะว่าเครื่อง Android เนี่ยเขาจะทำงาน background เบื้องหลังได้นะครับถ้าเป็นเครื่องเก่าที่เป็นiOS เนี่ยอาจจะทำงานเบื้องหลังไม่ได้ อาจจะทำให้การส่งข้อมูลคลาดเคลื่อนนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ย AtmotubePro เนี่ยนะครับเขาจับวัดอากาศอย่างเดียวนะครับแล้วเขาก็ส่งข้อมูลมาเป็นบลูทูธแล้วก็จะต้องพึ่งพาอาศัย GPS จากมือถือนะครับส่งให้กับแพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์มถึงจะส่ง reward หรือว่ารางวัลของนักขุดเนี่ยเข้ามาให้เรานะครับผ่านทางบัญชีหรือว่า wallet นะครับก็คือเป็น wallet ของตัว Algorand นั่นเองนะครับผม ต้องบอกก่อนว่า ในตัวที่ผมขุดนี้นะครับก็คือเหรียญ PlanetWatch นะที่เราได้รางวัลมาเนี่ยได้ reward มาเนี่ยจะเป็นเหรียญ PlanetWatch นะครับผมเหรียญ PlanetWatch จะอยู่บน chain ของ Algorand ครับผมบล็อกเชนที่เตรียมรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศที่เราส่งขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะได้ Reward กลับมาเป็นเหรียญ Planet แล้วก็ค่อยเอาเหรียญ Planet ไปขายใน Exchange นะครับ ราคาปัจจุบันณตอนนี้นะครับอยู่ที่ 0.3 US ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ 10 บาทเนาะถามว่าเราคุ้มทุนหรือว่าผมคุ้มทุนไปหรือยังนะครับ เริ่มขุดสิงหานะครับ สักประมาณกันยานะฮะก็คืนทุนแล้วนะครับประมาณวันที่ 13 กันยาก็คือคืนทุนแล้ว ยังไม่ถึง 1 เดือนก็สามารถคืนทุนได้แล้วนะครับ อีเจ้าตัวนี้ราคานะครับ ตอนที่ผมซื้อมันอยู่ที่ 175 US ดอลลาร์สหรัฐเนาะช่วงนั้นมีโปรด้วยนะฮะแล้วก็บวกกับ license อะไรต่างๆ มันจะ license ผมซื้อมา 2 ปีนะฮะ license ผมซื้อมา 2 ปี ทั้งหมดอยู่ประมาณ 250 US ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 8,500 ประมาณนี้แหละครับก็คือคืนทุนหมดแล้วนะครับสำหรับอีตัวเครื่องนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็คือเป็นกำไรล้วนๆเลยเนาะถ้าใครอยากซื้ออยากหานำมาขุดนะครับ ก็สามารถเข้าไปในเว็บซื้อเครื่องนี้ก่อนนะ ซื้อเครื่องนี้ที่มันเป็น AtmotubePro เนี่ยก่อน atmotubepro.com เข้าไปดูก่อนเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้นะฮะซื้อเครื่องมาก่อน มันก็จะต้องดูด้วยนะครับว่าเครื่องนี้ใช้ license ของ PlanetWatch เนี่ย type ไหน อีตัวเนี้ยใช้ type 4 เราก็ต้องมาซื้อ license ในตัวของ planetwatch.us นะครับแล้วก็เลือกซื้อที่ type 4นะครับผมก็ใช้ตอนได้เครื่องมานะครับมันง่ายมากเราก็แค่โหลดแอปอีตัว PlanetWatch เนี่ยขึ้นมา เดี๋ยวเขาก็จะบังคับให้สร้างกระเป๋าเป็นกระเป๋า เป็น wallet ที่อยู่ใน chain ของ Algorand นั่นแหละ มี seed มีอะไร 24 คำตามปกติเหมือนเราสร้าง MetaMask นั่นแหละครับ พอเขาบังคับสร้างกระเป๋าเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะ tracking นะครับอีเมลที่เราซื้อ license ไว้กับ PlanetWatch นะครับง่ายมากครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็เชื่อมต่อกันนะครับเอา PlanetWatch ตรงนี้นะฮะมาเชื่อมต่อกับตัว Atmotube ตรงนี้เพื่อรับข้อมูลข่าวสารแล้วก็ส่งไปให้ทางแพลตฟอร์มเราก็จะได้ reward มาทุกๆวันนะครับ reward จะได้ทุกวันและเป็น reward ที่สม่ำเสมอด้วยนะครับ นั่นก็คือ 23.04 Planet นะครับ ก็คือ มันจะได้ max เท่านี้แหละนะครับ หรือว่าอาจจะได้น้อยกว่านี้ถ้าเครื่องของเราดับไป ขาดการส่งต่อข้อมูล อย่างเช่น GPS หาย อินเทอร์เน็ต lost ไปอะไรประมาณนี้ในวันนั้นเราอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูนะ แต่สำหรับผมที่ใช้มาแล้วประมาณเกือบ 2 เดือนเนี่ย ก็รู้สึกว่าใช้เน็ตมือถือ 4G ปกติเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องต่อ Wi-Fi ก็ได้ แล้วก็เอาไปไหนมาไหนแบบนี้ก็ได้ แต่ขอแค่ว่าอย่าให้แบตมันหมดแค่นั้นเอง แล้วก็ต้องเปิดบลูทูธเปิด GPS ตลอดเวลา และเครื่องนี้ก็อย่าให้แบตมันหมด มันก็จะมีแบตบอกอยู่ตรงนี้นะครับผม ในตัวนี้นะครับผมก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ราคาของเหรียญนะ ราคารางวัลที่เราได้แต่ละวันเนี่ย เราจะได้อยู่ที่ประมาณ 10 บาท หรือประมาณ 0.3 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ประมาณ 10 บาทเนาะก็ ตีเป็นเงินไทยถ้ามันได้ max สุดต่อวัน 23.04 Planet เนี่ยคูณ 10 บาทก็ประมาณวันละ 230 บาทนะครับผมณตอนนี้ราคานี้หรืออาจจะมีราคาจะไปไกลมากกว่านี้ไหมอันนี้ก็ต้องติดตามดู เพราะว่าอย่างที่ อย่างที่แนะนำมาครับณตอนนี้เนี่ยในเมืองไทยอ่ะครับมีออนไลน์ในเครื่องตรวจจับวัดอากาศแบบนี้แค่16เครื่องเท่านั้นเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยบางเจ้านะครับบางเครื่องเนี่ยเขาไม่ได้ส่งไทยนะครับอาจจะต้อง ให้ญาติซื้อมาฝากเป็นของขวัญมาให้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอีตัวเนี้ยบอกไว้ก่อนว่ามันเหมือนกับว่ามันจะหมดแล้วหรือว่าเขาจะจำกัดการขายอะไรประมาณนี้แหละอีตัว AtmotubePro อาจจะซื้อไม่ได้นะตอนนี้เนาะแต่ว่า คุณก็สามารถที่จะซื้ออีตัวอีกแบบหนึ่งนะฮะ อีตัวอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับปึ้ง ใส่เอฟเฟกต์ให้นะเป็นตัว Awair นะครับ Awair เนี่ยก็เอาไว้ริมหน้าต่างนะครับต่อ Wi-Fi ที่บ้านแล้วก็เช็คข้อมูลต่างๆผ่าน Wallet ผ่านมือถือ ที่ไหนก็ได้เลยทีนี้ก็ไม่ต้องพกมือถือติดตัวตลอดเวลาหรือว่าไม่ต้องสละมือถือ1เครื่องสำหรับมันนะสำหรับแบบนี้ AtmotubePro ผมต้องสละมือถือเป็น Android แบบนี้ครับ1เครื่องเพราะว่า Android เนี่ยเขาจะทำงาน background หรือว่าเบื้องหลังได้ส่วน iOS เขาต้องเสียบปลั๊กอยู่ตลอดเวลานะครับผมอันเนี้ยเหมาะมากสำหรับเป็น portable เวลาคนที่ชอบเดินป่าอย่างผมจะชอบ เดินป่าไปหาพันไม้ต่างๆที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้ออกไปดูสภาพอากาศสภาพแวดล้อมข้างนอกเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็พกมันติดตัวไปแบบนี้ก็ได้ทั้งวันแล้วก็พอตอนเย็นเราก็เอาไปชาร์จทั้งคู่อะไรแบบนี้นะครับอ่ะ โอเคครับเหรียญนี้นะครับก็บอกไปแล้วเนาะว่าอยู่ใน chain ของ Algorand นะครับก็คือ chain ของ Algorand ก็คือบล็อกเชนหนึ่งนะก็เหมือนกับ Ethereum ที่เป็นบล็อกเชนหนึ่งนะฮะ พูดนิดนึงก็ได้ว่าไอตัว Algorand เนี่ยมันเป็นบล็อกเชนที่ถูกใช้งาน เยอะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ผมว่าเป็นบล็อกเชนที่ดีนะเพราะว่ามันเป็น Pure Proof of Stake เนาะซึ่งมันรวดเร็วนะครับในการ ทำงานในการทำ transaction ต่างๆซึ่งผมก็ลองแล้วเนาะ ตลาดในการซื้อขายเหรียญเนี่ยคือมันจะมีแค่Bitfinex นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ Bitmart ด้วยนะครับเราก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่ามันจะไปจะ list บน exchange ที่เป็น centralized exchange ไหนบ้างส่วนในตัวของ decentralized exchange นะครับยังไม่ได้มีปรากฏเนาะว่าของทาง Algorand เนี่ยยังไม่ได้มี DeFi หรือว่ายังไม่ได้มีDecentralized Exchange ในตอนนี้นะครับแต่ว่าก็น่าจะมาในไตรมาสที่ 4 นี้นะฮะเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเหรียญแม่ก็จะโตเหรียญลูกก็จะโตมากๆเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเป็นต้นสายมาเป็นต้นน้ำเนาะลองดูนะครับว่า สิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะครับว่ามันคุ้มค่าต่อการที่จะลงทุนไหมนะครับส่วนเครื่องของ Arise เนี่ยนะครับผมก็ได้สั่งมาแล้ว1เครื่องนะครับให้ญาติที่อยู่ต่างประเทศซื้อเป็นของขวัญให้เพราะว่าจะใกล้วันเกิดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเขาก็คงจะส่งมาเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะได้ใช้2เครื่องเนาะเอาไว้บ้านเครื่องนึงเอาไว้เที่ยวในป่าเครื่องนึงนะครับก็ เดี๋ยวลองมาดูกันในตอนนั้นที่จริงมีคนรีวิวแล้วนะครับอยู่เดี๋ยวจะมีลิงก์ต่อไปเดี๋ยวทุกคนคลิกดูเลยนะครับเราจะฝากไว้ที่ description ได้ถ้าใครสนใจนะครับก็มาเข้ากลุ่มพวกเรานะครับที่ พูดคุยกันในเรื่องของเหรียญ PlanetWatch เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใน description นะครับพอจบตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยทุกคนก็มาอ่าน description ด้วยนะครับเราจะได้มาอยู่ในสังคมเดียวกันแล้วก็เผื่อใครอยากขุดอยากหาเครื่องอยากอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีช่องทางแนะนำให้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวทุ่งหญ้าสวาน่าด้านหลังนะโอเคครับสำหรับ EP นี้แบงค์ออมคอยและ PlanetWatch ลาไปก่อนสวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。